ไผบ่
ฮะ
หายนี่อะไร
เรื่องปัญหาหลังคลอด
บาดนี้
สำหรับเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเด้อครับเด้อ ก็มีหลากหลายอย่างนำหลังจากที่คลอดลูก บางโตก็ เลี้ยงลูกลูกบ่กินนม
แล้วโอ้ยว่าจังได๋
ลูกบ่กินนมก็ต้องดูแล เพิ่น บางโตก็เต้านมอักเสบก็มีนะครับ ก็เฮ็ดให้ น้ำนม มีผลต่อลูก ครับ ฉะนั้นเกษตรกรก็ต้องดูแล สุขาภิบาลเบื้องต้นดูแล เป็นอย่างดี นะครับ ต้องรักษาเพิ่นนำ หลังจากที่คลอดลูกมานะครับสำหรับอาการตัวนี้ข้อมูลอาการตัวนี้เป็นจั่งใดเว้าให้ฟังแหน่ ตั้งแต่ตอนท้องเพิ่นเป็นอยู่บ่
ตอนท้องนั่นบ่เป็นค่ะ
ตอนท้องบ่เป็น
แม่น
บัดนี้เพิ่นเริ่ม
อืม
บวมแบบนี้ข้างทางนี้น่ะ
ตั้งท้องแล้วบวม
จากอาอาการ เดือนที่เท่าใดของการตั้งท้อง
อาการ เจ็ดเดือนครึ่งค่ะ
เจ็ดเดือนแต่ก่อนหน้านั้นท้องอ่อนก็หันบ่บ่มีบ่เห็นแบบนี้เนาะ
บ่มีค่ะ นึกว่าเพิ่นอ้วน เพราะว่าท้องเพิ่นสองข้าง
อืม เออเออเออ
บัดเพิ่นเจ็ดเดือน
พอเจ็ดเดือนได้เริ่มบวมมาแบบนี้เนาะ
คลอดแปดเดือน แม่นค่ะ แล้วก็ไปแบบนี้ก็นึกว่าเพิ่นเคยเป็น
บวม อ๋อ บวมมาแบบนี้ตั้งแต่ตั้งแต่เจ็ดเดือนมาแล้ว
ค่ะ
พอคลอดแล้ว มันซ้ำเก่าบ่หรือ
ส่ำเก่าบ่ลงบัดนี้ค่ะ
บ่แวบลงเลย
แม่น
เออ อาการบวมข้างหนึ่ง ครับเต้านม ถ้าแต่น้ำนมนี่เพิ่นกินสองเต้านี่เนาะ
กินหมดสี่ค่ะ
เบิดสี่
แม่น
เบิดสี่มันมีน้ำนมบ่ล่ะตัวนี้เดี๋ยวดึง
รู้สึกว่าน้ำนมอยากน้อย
ไอ้น้ำน้ำนมมีอยู่เต้ากระสองกระเป๋อนี่มีอยู่แต่ว่าน้อยเพิ่นดูด นะ
ค่ะ
นี่
มีอยู่นุ่ม
น้ำ
มีแต่วันพอท้องใหญ่ซื่อนะ
น้ำนมมีแต่
ตัวนี้เพิ่นกินบ่วังวังหนึงนี่อยากเบิดอะ
บ่มีน้ำนม
อืมน้ำนมเพิ่นกินบ่ตัวนี้ บ่มีนม
อืม นม
สองกระป๋อนี่เพิ่นได้ดูดแล้วนี่น่ะสองกระป๋อนี่มีมีอยู่แต่ว่าตัวนี้ป๋อนี่น่ะเป็นเต้านมอักเสบเด้นี่
บ่คะ
เนี่ยอันที่บวมน่ะ
เพราะว่าตอน ตอนเพิ่นคลอดออกมาน่ะ หนูบีบให้ทั้งสี่เต้า
เออ
เออ หนูได้บีบน้ำนมเหลืองเหลืองนั่นให้เพิ่นกิน
แต่ออกออกอยู่นี่น้ำนม
ได้บีบสี่เต้าให้เพิ่นเทื่อละขวดเออ
ก็หัวก็เปิดอยู่แต่เปิดบ่คักปานใด
อืม หัวมันเปิดบ่ค่อย
แต่สองป๋อนี่เพิ่นดูดตลอดนะสองป๋อนี่น่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็ส่วนมากเพิ่นได้กินแต่สองเปาะนี่แหละ ครับแต่ว่าเปาะ เปาะหลังข้างขวานี่ ก็ออกอยู่ ตัวนี้ก็ออกคือกันอยู่นี่นี่ เพราะว่าอาการบวมน่ะมันบวมอยู่เปาะเปาะตัวนั้นตัวตัวหน้าตัวหน้าข้างขวานี่ตัวนี้บวม
แม่นแม่น
อืม
หัวนมตัวนี้จางตั้งแต่แปดเดือนค่ะ
อืมข้างนี้น่ะบ่ก็บ่รู้ว่าลูกแรกเพิ่นเพิ่นเป็นบ่นะเพราะเฮาก็บ่รู้ข้อมูลก่อนเนาะ
แม่นแม่น
อืม
เพิ่นว่าแนวนี้
ถ้าถ้าเพิ่นอยู่นำเฮาลูกแรกเฮาก็สิรู้อยู่ดอกว่า มันมันเคยเป็นนะแบบนี้น่ะ
อืม
แต่ก็ก็น่าจะเป็นเต้านมอักเสบนั่นแหละ เพราะว่าเจ้ารีดตอนคลอดน่ะเจ้ารีด มันก็บวมเด้เนาะตอนตอนช่วงช่วงเพิ่นจะจะคลอดท้องเจ็ดเดือนน่ะเนาะมันก็บวมเด้เนาะตอนนั้นเนาะ
ตอนจะคลอดตอนเก้าเดือนเพิ่นคลอดเก้าเดือนครึ่งเด้ค่ะ
แม่นๆตั้งแต่ตั้งแต่ตอนนั้นเพิ่นบวมตั้งแต่เจ็ดเดือนพู้นเนาะบวมบวมข้างนั้นเนาะ
เพิ่นเริ่มบวมมานี่แม่นตอนเจ็ดเดือนแต่ว่าหัวนมยังบ่บวม
หัวนมบ่บวม
หัวนมยังตรงอยู่
อืม
แต่พอใกล้คลอดนี่ค่ะนวมนวมเบ่งเขาเบ่งเขาไปเลยหัวนมเลยเอียงบัดนี้
อืมอืม อืมอืมเฮาบ่รู้ว่าประวัติงัวตัวนี้มาลูกก่อนเพิ่นเป็นบ่แบบนี้นะ เพราะว่าข้อมูลเก่าน่ะเจ้าของเก่าเพิ่นเพิ่นก็บอกข้อมูลเราว่าแนวใด
เพิ่นบอกข้อมูลมานั่นว่าบ่เคยเป็นค่ะ
ว่าบ่เคยเป็นนะ
และเลี้ยงลูกนี่ลูกงาม
เฮาก็บ่รู้บางเทื่อ
ลูกลูกหาก็ได้สี่เดือนนี่สิได้ราคาเลยสี่หมื่นกว่านี่เพิ่นว่า
เฮาเฮาก็บ่รู้เพราะว่าเฮาบ่เห็นนำนะบางเทื่อเฮาก็บ่บ่เชื่อเพราะว่าผมผมว่าน่าจะเคยเป็นนะ
แม่น
เคยเป็นมาตั้งแต่ลูกก่อนน่ะ ลักษณะนี้ เพราะว่าตามที่เคยเห็นน่ะ
บ่อยากเข้าไปถามมันก็ได้เรื่องนี้
ประเภท ประเภท เพิ่นเพิ่นบ่บอกเราดอกครับ เขาเพิ่นบ่ให้ข้อมูลเราดอก ผู้เพิ่นผู้เพิ่นเลี้ยงก่อนน่ะ
บ่บ่ตัวหรอกหมอนี่นะแต่ก็หมอหนุ่ม
ไปถามเบิ่ง
มันว่ามันบ่ได้เป็นมันบ่มันว่ามันมันบ่เคยเป็น
อืม
มาเป็นอยู่นี่
ก็บ่รู้นำเพราะเรา
แล้วต้องหมอแล้วพิจารณาแล้ว
แต่ตามแต่ตามลักษณะเราท้องมานี่หมอหนูว่าเราต้องเคยเป็น
อืมมันแม่นมันมัน
เพราะว่าเราเราจึงอยู่ได้แต่เราอยู่บ่ได้เนาะค่ะเนาะหมอ
นี่มันมันบวมแต่ก็มันบวม บวมมาฮอดฝั่งส่วนมันมันฝั่งบวมข้างนี้แหละ
แม่นนี่บวมขึ้นเด้เนี่ยหมายว่ากินหญ้าบ่กินหญ้าอิ่มนี่กินหญ้าอิ่มตอนจะท้องนั่นขึ้นมาฮอดพี้
ตัวนี้ แม่นแต่ว่าถ้าช่วงเพิ่นท้อง
สะดือนั่นจนบิดค่ะ
ช่วงบางโตเพิ่นคลอดแล้วเพิ่นก็แวบอยู่ แต่ว่าบ่แม่นบ่แม่นอาการเต้านมอักเสบตัวนั้นอืมฮะเฮาบ่รู้ข้อมูลตัวเนาะบ่รู้ข้อมูล เพราะว่าน่าจะเป็นเต้านมอักเสบหั้นแหละลักษณะนี้
แม่
มันก็เลยเฮ็ดให้มันบวมไปไปข้างนี้แหละเต้านมเต้านมกระเปาะข้างข้างขวามือข้างขวามือทางหน้าน่ะ ตัวหน้านั่นน่ะ
ค่ะ
มันบวม
และตอนและตอนเพิ่นมาน่ะนมเหี่ยวๆเนาะ
อืม
นมเหี่ยวงามอีหลีปกติสัดส่วนได้ที่หมด แต่นี่แหละมาตอนท้อง
อ่ะสำหรับปัญหาเกษตรกรเลี้ยงงัวครับ ก็ได้พบพ้อ หลายๆอย่างหลายๆเคส แล้วแต่สัตว์แต่ละตัวมันจะบ่คือกันเพราะว่าหนึ่งถ้าสัตว์เราซื้อมาจากแหล่งที่อื่นแล้วบ่แม่นสัตว์ที่เราเลี้ยง มากับมือตั้งแต่คลอดตั้งแต่แรกแหละ เราก็บ่รู้ ประวัติสัตว์ เพอผู้เจ้าของเก่าเขาก็ บ่
บ่บอก
บ่บ่ให้ข้อมูลเรามาเบิดหรอกครับ
แม่นแม่น
ฉะนั้นถ้ามันเป็นแล้วเราก็ ก็ต้องดูแลรักษาเพิ่น นะครับสำหรับเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวควายเฮาเด้อ ปัญหาคือนมนี่พอเอานมบ่ดีอะลูกเพิ่นก็บ่ค่อยอยากแข็งแรงได้นี่ ก็กะล่อนกะแล่นแนวนี่แหละมันเพราะว่ากินนมบ่เต็มที่เด้
แม่น
เออ
พอแต่แม่ลูกกระโดดใส่นมก็ได้กินส่ำนั้น
ฮะ อาจจะเป็นเต้านมอักเสบนั่นล่ะครับลักษณะนี้ ฮะโอเคโอเค